คุณกำลังรับฟังรายการ เล่า หลอน ณหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยขุนเขาเขียวขจี เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ ผู้คนอยู่กันอย่างเรียบง่าย และเปี่ยมด้วยความศรัทธาในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่ท่ามกลางความสงบนั้น กลับมีความลับดำมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ ยายมะลิ หญิงชราผู้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ในเรือนไม้เก่าท้ายหมู่บ้าน แกไม่เคยสุงสิงกับใคร สายตาที่เย็นชา ใบหน้าที่เหี่ยวย่นตามกาลเวลา และท่าทางลึกลับ แกไม่มีลูกหลาน อยู่ตัวคนเดียวมานานนับสิบปี แม้แต่พระสงฆ์ที่ออกบิณฑบาตก็ยังไม่เคยเห็นยายมะลิออกมาใส่บาตรเลย เรื่องราวแปลกประหลาดเริ่มต้นขึ้น เมื่อตาบุญ สัตว์เลี้ยงแสนรักที่แกเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ ตายลงอย่างปริศนา ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผล แต่ดวงตาของมันเบิกโพลง ราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว แรกๆก็ไม่มีใครสนใจ คิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่แล้วเหตุการณ์ก็เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ ไก่ของป้าสาย หมาของลุงมา แมวของเด็กน้อยในหมู่บ้าน ต่างพากันตายไปทีละตัวอย่างเป็นปริศนา ทุกตัวมีลักษณะเหมือนกัน คือดวงตาเบิกโพลงและไม่มีบาดแผลใดๆ ความหวาดระแวงเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน เสียงร่ำลือถึงผีโพงเริ่มดังขึ้นได้เรื่อย ผีโพงคือวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในร่างคน โดยเฉพาะหญิงชรา มักจะออกมาหากินของสดของคาวในยามค่ำคืน ลักษณะเด่นคือมีดวงไฟเรืองรองลอยไปมา หลายคนเชื่อว่าผีโพงจะกินเครื่องในของสัตว์ และทิ้งศพที่ไม่มีร่องรอยไว้เบื้องหลัง คืนหนึ่ง หลังจากไก่ตัวสุดท้ายในหมู่บ้านตายอย่างน่าขนลุก กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อหารือถึงเรื่องนี้ เสียงซุบซิบถึงยายมะลิดังขึ้นเรื่อยๆ ด้วยท่าทางลึกลับของแก ประกอบกับสัตว์ที่ตายไปนั้น มักจะอยู่ใกล้กับเรือนของยายมะลิ ชาวบ้านบางคนเริ่มจับกลุ่มกัน ไปพูดคุยกันถึงเรื่องความไม่ชอบมาพากลของยายมะลิ หลายเสียงพุ่งเป้าไปที่แก แต่ก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะเข้าไปถาม หรือกล่าวหาแกตรงๆ แต่ก็มีฉัตร ชายหนุ่มเลือดร้อนที่เพิ่งกลับจากเมืองกรุง ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงความบังเอิญและจินตนาการของชาวบ้าน เขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง คืนนั้น เขาแอบดูความเคลื่อนไหวของยายมะลิจากพุ่มไม้ใกล้เรือน ยามราตรีเงียบสงัด เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน แสงไฟในเรือนของยายมะลิดับลง ฉัตรลอบมองอย่างระมัดระวัง จู่ๆ ก็มีเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวออกมาจากเรือนช้าๆ เงานั้นดูเหมือนร่างของหญิงชรา แต่มันเคลื่อนไหวอย่างว่องไวผิดปกติ และที่น่าตกใจที่สุดคือ มีดวงไฟสีแดงเรืองรองคู่หนึ่ง ลอยนำหน้าเงาไปช้าๆ ดวงไฟนั้นไม่ใช่ไฟจากตะเกียง แต่มันคือแสงที่ออกมาจากร่างของยายมะลินั่นเอง ฉัตรหัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นเงาของยายมะลิเคลื่อนที่เข้าไปในเล้าหมูของลุงทอง ซึ่งเป็นเล้าหมูเดียวที่ยังมีหมูเหลืออยู่ และเป็นเล้าหมูที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ดวงไฟสีแดงนั้นลอยวนไปมาอยู่รอบๆ จากนั้นก็ได้ยินเสียงหมูร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนา เหมือนโดนกระทำอย่างรุนแรง และจะแล้วเสียงนั้นก็เงียบไป เมื่อเงาของยายมะลิเคลื่อนตัวออกมาจากเล้าหมู ดวงไฟสีแดงยังคงเรืองรองอยู่ ฉัตรกลั้นหายใจ มองตามเงาของยายมะลิที่เคลื่อนตัวกลับเข้าไปในเรือน ฉัตรไม่รอช้า เขาตัดสินใจที่จะไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านทันที รุ่งเช้า กำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านจำนวนหนึ่ง เดินทางไปยังเรือนของยายมะลิ ฉัตรเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเห็นให้ฟัง ชาวบ้านต่างรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็อยากพิสูจน์ความจริง กำนันผู้ใหญ่บ้านตัดสินใจเรียกยายมะลิออกมาสอบถาม ยายมะลิออกมาจากเรือนด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย ดวงตาที่ไร้แวว และไม่แสดงท่าทีใดๆ ยายมะลิ กำนันผู้ใหญ่บ้านเอ่ยขึ้นเสียงดัง มีคนเห็นยายเมื่อคืนนี้ ว่ายายเข้าไปในเล้าหมูของลุงทอง แล้วหมูของลุงทองก็ตายไปหมด ยายจะว่ายังไง ยายมะลิเงยหน้าขึ้นมองทุกคนช้าๆ ยิ้มบางที่ดูน่าขนลุก จะให้ฉันว่ายังไงล่ะ ก็มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำ คำพูดของยายมะลิทำให้ชาวบ้านทุกคนถึงกับอึ้ง ยายคือผีโพงใช่ไหม ชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนถามด้วยความหวาดกลัว ยายมะลิหัวเราะเบาๆ แล้วพวกเจ้าเชื่อเรื่องผีโพงกันหรือ เรื่องราวของยายมะลิและผีโพงแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ราวกับไฟลามทุ่ง ชาวบ้านบางคนเริ่มพูดถึงเหตุการณ์แปลกๆ ที่เคยเกิดขึ้นรอบๆยายมะลิเมื่อนานมาก่อน บางคนเล่าว่าเคยเห็นแสงประหลาดลอยวนอยู่รอบๆเรือนของยายมะลิในยามค่ำคืน แต่ไม่มีใครปักใจเชื่อว่าเป็นผีโพง จนกระทั่งสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเริ่มตายลงทีละตัว ความหวาดกลัวเริ่มกลายเป็นความโกรธแค้น ชาวบ้านบางคนเริ่มรวมตัวกัน และเรียกร้องให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการอะไรบางอย่างกับยายมะลิ กำนันผู้ใหญ่บ้านเองก็รู้สึกหนักใจ เพราะไม่มีใครเคยเจอเรื่องราวแบบนี้มาก่อน ในเวลาต่อมา หมอผีเฒ่าจากหมู่บ้านข้างเคียงถูกเชิญมา หมอผีเดินทางมาพร้อมอุปกรณ์ครบมือ ใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึมและจริงจัง เขารับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากฉัตรและชาวบ้าน จากนั้นก็ขอเข้าไปในเรือนของยายมะลิ แต่ยายมะลิไม่ยินยอมให้ใครเข้าไปในเรือนของแกโดยเด็ดขาด ถ้าอยากรู้ความจริง ก็รอให้ถึงคืนเดือนดับสิ ยายมะลิพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่แฝงไว้ด้วยความน่ากลัว เมื่อคืนเดือนดับมาถึง ชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันที่หน้าเรือนของยายมะลิ ต่างคนต่างพกพาอาวุธติดมือมา เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หมอผีเฒ่าเริ่มทำพิธีสวดภาวนา เสียงคาถาที่ท่องออกมาอย่างแผ่วๆ ในยามค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้น จู่ๆ แสงไฟในเรือนของยายมะลิก็สว่างวาบ แล้วก็ดับลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากเรือน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของยายมะลิ แต่มันคือเสียงที่น่ากลัวและไม่ใช่มนุษย์ ชาวบ้านทุกคนตกใจ ไม่มีใครกล้าก้าวเท้าเข้าไปในเรือน หมอผีเฒ่ารีบจุดเทียนไขและหยิบยันขึ้นมา เขาโยนยันเข้าไปในเรือน จากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เสียงนั้นยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม ทันใดนั้น ร่างของยายมะลิก็ปรากฏตัวขึ้นที่ประตูเรือน สภาพของแกดูซีดเซียว ดวงตาเบิกโพลงราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว ยายมะลิล้มลงกับพื้น และสิ้นใจตายลงต่อหน้าชาวบ้านทุกคน เมื่อยายมะลิตายลง หมอผีเฒ่าและชาวบ้านบางส่วนเข้าไปในเรือนของแก ทุกคนถึงกับตะลึงกับสิ่งที่เห็น ภายในเรือนเต็มไปด้วยของเก่าของกระจัดกระจายราวกับถูกรื้อค้น และที่น่าตกใจที่สุดคือ บนพื้นเรือนมีรอยสีแดงแห้งเป็นวงกว้าง และมีรอยขีดข่วนคล้ายรอยเล็บสัตว์ขนาดใหญ่ หมอผีอธิบายว่ารอยนั้นน่าจะเป็นเลือดของสัตว์ที่ยายมะลิได้กินไป แต่รอยขีดข่วนนั้นยังคงเป็นปริศนา หมอผีบอกว่ายายมะลิอาจจะไม่ใช่ผีโพงที่แท้จริง แต่อาจจะเป็นเพียงเหยื่อของผีโพงที่เข้ามาสิงสถิตในร่างของแกก็เป็นได้ และเสียงกรีดร้องที่ได้ยินนั้น อาจเป็นเสียงของวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในร่างยายมะลิกำลังต่อสู้กันเอง หลังจากนั้นชาวบ้านช่วยกันทำพิธีศพให้ยายมะลิอย่างเรียบง่าย เรื่องราวของยายมะลิและผีโพงกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน แม้จะไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่ายายมะลิเป็นผีโพงจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเหยื่อของสิ่งเร้นลับที่เข้ามาสิงสถิตในร่างของแกก็ตาม แต่ความหวาดกลัวก็ยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของชาวบ้าน สัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านก็ไม่ตายแปลกไปอีกต่อไป แต่ชาวบ้านก็ยังคงหวาดระแวงและระมัดระวังตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามค่ำคืนที่เงียบ พวกเขาจะรีบเข้าเรือนและปิดประตูหน้าต่างอย่างมิดชิด ไม่มีใครกล้าออกไปข้างนอกในยามค่ำคืนอีกต่อไป และทุกครั้งที่เห็นดวงไฟเรืองรองอยู่ไกลๆ ชาวบ้านก็จะนึกถึงเรื่องราวของยายมะลิและผีโพงขึ้นมาทันที
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ